เอาละครับวันนี้ทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกครั้งนะครับ เราอยู่กับตัวรันไฮโดรเจนนะครับ V อ่าอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ V หกจุดหนึ่ง นั่นเองหรือว่า หนึ่งจุดศูนย์จุดหก นะครับ ก็โอเคละคลิปนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์นะครับที่เล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะครับสำหรับตัวรันไฮโดรเจนนะ แต่ว่าหลายคนถามหาตัวรันตัว F นะฮะหรือว่าตัวรันฟักอัด วี เจ็ด ซึ่งตอนนี้ถามว่ามันมายังก็มันมาแล้วนะครับ แต่ว่าคือมันลงยากมากนะครับ เอาเป็นว่าพี่ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ตอนนี้ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาช่องอื่นเลยครับ ใช่ละ คือตอนนี้พี่ขอทำไฮโดรเจนก่อนนะครับ ส่วนถ้าตัวรันตัว F นะครับ ถ้ามันมีตัว เอ พี เค เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวพี่จะทำแจกนะฮะ ก็อีกไม่นานนะครับ ก็จะเอามาแจกนะ ก็ เอ พี เค มันง่ายยังไง คือมันติดตั้งได้เลยครับ ติดตั้งปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ เออคือมันไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดหลายแอปนะครับ ใช่ละ อ่ะ มา ก็เราจะรันสคริปต์นะครับ อือหือ รันสคริปต์ใช่ไหม ก็ Verify Key ไปก่อนสิครับ นี่ไง หลังจากนั้นก็กดปุ่มถังขยะ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็เชฟวาง วาง วาง อืม แล้วก็กด execute นะครับ มายังเอ่ย อือฮึ นี่ นี่ไง นี่คือ Shark Hub อีกแล้วนะครับ โอ้โห ล้นจอเลยทุกคนดูนี่สิ ล้นจอเลยครับ นี่เลย เดี๋ยวเรามาลองดูซิว่าอัปเดตมาเนี่ยมันจังจะตึงหรือเปล่านะครับ อืม นึกก่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันมัน ก็มี main นะครับ main สองนะฮะ main สองก็เอาไว้ทำหมัดนั่นเอง เอาไว้ทำของต่างๆนะครับ อันนี้ auto chest นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นการอ่าฟาร์มกล่องนะฮะ ฟาร์มกล่องเงินอันนี้ แล้วก็อื่นๆนะฮะ ก็ลองเอาเล่นดูนะ ก็มี auto เคียวนะครับ ทำเคียวให้เรา แล้วก็อะไรอีก คือพี่อธิบายไปแล้วนะครับ ในบางคลิปนะ ก็คลิปนี้เป็นว่าขอทดสอบดีกว่านะฮะอ่ะฮะ มาก็เลือกอาวุธเลยครับ เอาเป็นหมัด melee หลังจากนั้นก็กด auto farm level ไป กดไปสิครับ ทำเป็น เดี๋ยวก็มันกดยากจังเลย กดไปแล้วครับทุกคน ย่อไป ย่อได้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห มาแล้วฮะ อ้าวไปไหนอะโอเค นี่ทำไมมันแหลกอย่างนี้เนี่ย หลายคนบอกว่ามันแหลกนะครับ แล้วก็มันโหลด map ช้าด้วยนะครับ ตัวรันไฮโดรเจน V ใหม่ล่าสุดนะครับ พี่ว่ามันเป็นความจริงนะฮะ คือมันโหลด map ช้ามาก แถมยังแหลก แต่ว่าข้อดีของเขาก็คืออัปเดตไวมากเลยครับ ใช่ละ ไม่เหมือน Arceus เลยครับ อัปเดตหนึ่งปีก็ไม่เสร็จใช่ไหมอือฮึก็ประมาณนี้ อืม มา ปิด auto farm ไป เดี๋ยวเราไปลองลงดันนะครับ นี่คืออะไรเนี่ย Lake V สี่ นะครับ ทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเผ่า V สี่ นะฮะ อันนี้ ประมาณนี้ มันเยอะมากเดี๋ยวนะ โอเค อืม กดเข้าไป เฮ้ย อะไรอะ มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอ้โห เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามีออร่าขึ้นที่ตัวเรา มันเกิดอะไรขึ้น อือฮึ น่าจะเป็นการทำเผ่าหรือเปล่าอะ อ่ะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองลงดันใช่ไหม เราไปที่ raid นะครับ ตรงนี้ ไปที่ raid นะครับ ไปสิ อ่ะฮะ หลังจากนั้นก็ select dungeon เอาเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ flame หลังจากนั้นก็กด auto start ไปเลยครับ กดเข้าไป กดไปแล้วนะ โอเค ชิปนายยังไม่ซื้อเลย <laughs> ชิปนายยังไม่ซื้อเลย เอ้า ซื้อแล้วเหรอ ลงไวมากนะครับ อือฮึ หลังจากนั้นก็กด next island ไปเลย กดไป ประมาณนี้ มีปุ่มแค่นี้เหรอ ลงดัน มอนสเตอร์ตายไหม โอเค ตายครับ เรียบเลย นี่ลงดันได้นะครับ สำหรับตัวนี้ ทำไมมันแหลกจังเลยเนี่ย แหลกมาก อยากจะร้องแล้ว โอเค เดี๋ยวนั้นคือนายตีไหมเนี่ย ทำไมเราไม่ได้เปลี่ยนเกาะสักทีเนี่ย เปลี่ยนเกาะสักทีสิครับ เร็วๆ โอ้ เปลี่ยนเกาะแล้วเห็นไหม นี่เราไปเกาะที่สองครับ นี่เลย ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปละ ขอปิดคลิปก่อนนะ ชวบปิดยังไงทีนี้